ผมเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยนะครับ เปิด นะครับ ดีไหมครับ ฮะไฟมันจะเข้มขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็จะอ่อนลง จนดับ นี่คือหลอดที่ สำหรับ dim ได้นะครับ ส่วนหลอดตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี ซึ่ง มันใช้กับ dimmer ไม่ได้ ซึ่งมันจะใช้กับ dimmer ไม่ได้ นั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นหลอดที่ผม พูดไปสักครู่ เมื่อกี้นะครับ ใช้หลอดพวกนั้น dim ได้นะครับ นี่เราก็ dim ตามที่เราต้องการได้นะครับ ใครจะชอบบรรยากาศแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ dim น้อยๆหน่อย นะครับ ใคร อยากได้สว่างมากก็เปิดหมดนะครับ ครับผม Chet Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำ สวิตช์จากสวิตช์ธรรมดา เปลี่ยนเป็นสวิตช์ที่สามารถ หรี่ไฟได้ หรือเขาเรียกว่า dimmer switch ก็คือปรับแสงสว่างของไฟให้เข้มให้อ่อนได้ตามที่เราต้องการนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เพิ่มนะครับ มันจะมีตัว dimmer switch นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ร่วมกับสวิตช์ธรรมดานะครับ เราดูวิธีการเลือกซื้อของ dimmer switch เราต้องดูว่าจำนวนวัตต์เนี่ยมันที่เราต้องการที่ใช้กับหลอดเนี่ยหลอดเรากี่หลอดกี่วัตต์นะครับ สมมุติว่าสิบหลอดหลอดละสิบวัตต์เราก็คูณเข้าไปนะครับอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยวัตต์อ่าเราก็ต้องซื้อใกล้เคียงกันที่สุด ถ้าเราซื้อจำนวนวัตต์เยอะๆก็มันจะเปลือง เพราะวัตต์ยิ่งเยอะจำนวนวัตต์ยิ่งเยอะราคามันก็จะยิ่งแพง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกซื้อให้ถูกตามที่ที่ที่เราจะมาใช้งานจริงๆ ว่าวัตต์เราอยู่ประมาณเนี้ย เราต้องซื้อ ขนาดวัตต์ให้น้อยลงเพื่อประหยัดในการซื้อตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอาประการที่สองนะครับ หลอดนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟที่ใช้สำหรับหรี่ไฟได้นะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถหรี่ไฟได้ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนหลอด หนึ่งหลอดนะครับ เป็นสำหรับหลอดที่หรี่ไฟได้นะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องไป off สวิตช์ที่ตู้ miniature ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สอง เราเอาไขควงมาเช็คสวิตช์ดูว่าไฟยังมีอยู่ไหมนะครับ ถ้าไฟไม่มีเราก็สามารถ เพิ่มเติมสวิตช์ไอตัว dimmer switch ได้นะครับ นั้นเราไปดูกันว่า ผมจะเริ่มจากตรงไหนทำยังไงนะครับ off สวิตช์ก่อนนะครับ off ตัว miniature ในตู้ consumer ที่ไปจ่ายให้กับวงจรตัว lighting ตัวนี้นะครับ off เสร็จแล้วไฟดับนะครับ เราถอดฝา ถอดฝามันจะมีวิธีถอดมี เขี้ยวอยู่เอาไขควงแงะนะครับ แงะ ถอดเสร็จแล้วนะครับ เราเช็คไฟนะครับ เช็คไฟเสร็จแล้วไม่มีครับเราสามารถเอาตัวสวิตช์ dimmer ใส่ได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถอดสวิตช์ออกมาก่อน ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ต่อสาย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเส้นไหนที่มีไฟเส้นไหนไม่ไม่ไม่มีไฟเราก็ขึ้น เรากลับขึ้นไป on breaker ดูแล้วก็ใช้ไขควงเช็คว่าเส้นไหนที่มีไฟนะครับ ก็ใช้เส้นนั้น เส้นนี้มีไฟ นะครับ เราก็ mark ไปแล้วเราก็ไป off breaker ลง ครับ นะครับมาเช็ค ประกอบสวิตช์ กับ ตัวสวิตช์ dimmer ตัวนี้เขาเขียนว่า up อยู่ข้างบนก็คือ ตัว mark ต้องขึ้นอยู่ข้างบน ก็กดนะครับ วิธีเข้าสายนะครับดูจากแบบที่เขาให้มานะครับ ลายเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์เวลาเปิดเปิดปั๊บลิงก์มาหาตัว dimmer จาก dimmer ไปหา ไฟไปหาดวงไฟนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ทำสาย สำหรับต่อสั้นๆนะ มาต่อนะครับ เส้นนี้เส้นลายเส้นนี้มีไฟเราก็ เสียบเข้าไปข้างบนนะครับ เส้นนี้ เส้นที่ไปจ่ายให้สวิตช์นะครับเราก็มาเสียบตรงสวิตช์ dimmer มันก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ สายที่มาจากแผงคอน sumer นะครับเข้าหัวสวิตช์นะครับ ออกจากตูดสวิตช์นะครับมาเข้า dimmer นะครับ dimmer ตรงนี้จาก dimmer ตรงนี้ถึงไปจ่ายโคมนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา มา test กันดูนะครับ ผม on เบรกเกอร์นะครับ นี่คือปิดนะครับ นี่เราคือปิดนะครับ เปิดครับผมใช้ dim นะครับ เห็นไหมมัน dim ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าหลอดไฟ มันไม่ใช่ชนิดของมันนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดไฟเป็นสำหรับ dim ได้นะครับอันนี้เราปิดสวิตช์ก่อน ครับ ผมเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยนะครับเปิด นะครับ ดีไหมครับ ฮะไฟมันจะเข้มขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะอ่อนลง จนดับ นี่คือหลอดที่ สำหรับ dim ได้นะครับส่วนหลอดตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี ซึ่ง มันใช้กับ dimmer ไม่ได้ ซึ่งมันจะใช้กับ dimmer ไม่ได้ นั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นหลอดที่ผม พูดไปสักครู่ เมื่อกี้นะครับ ใช้หลอดที่มัน dim ได้นะครับ เราก็ dim ตามที่เราต้องการได้นะครับใครจะชอบบรรยากาศแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ dim น้อยๆหน่อย นะครับใคร อยากได้สว่างมากก็เปิดหมดนะครับ เวลาเวลาเราก็จะปิดเราก็ปิดตรงนี้ก็ได้ ต้องปิดตัวนี้นะครับหมุนกลับ ปิดตัวนี้อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยเพื่อไม่ให้ไฟมาจ่ายเป็นคอยลวดทองแดงนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปิดสวิตช์ตรงนี้เนี่ยไฟก็จะมาเลี้ยงไอ้ขั้วทองแดงนี้ทำให้มันร้อนนะครับ นี่เราเสร็จเรียบร้อย เราก็ประกอบ กลับเข้าที่เดิม ฝาปิดจากฝาหนึ่งช่องมาเปลี่ยนเป็นฝาสามช่องนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับเพื่อนๆก็ทำได้ครับมันง่ายนิดเดียวนะครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ